เคยได้ยินเรื่องเล่าของสุสานเก่าท้ายหมู่บ้านไหม เขาว่ากันว่ามันไม่ใช่แค่ที่ฝังศพธรรมดา แต่เป็นประตูเชื่อมต่อกับอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่าที่เราคิด เมื่อหลายปีก่อน มีกลุ่มวัยรุ่นอยากลองดี บุกเข้าไปในสุสานตอนกลางคืน พวกเขาหัวเราะเยาะเสียงร่ำรือ จุดไฟแช็กส่องทาง เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง หนึ่งในนั้นสะดุดล้ม เขาลุกขึ้นมาด้วยสีหน้าซีดเผือด ชี้ไปที่หลุมศพเก่าแก่ต้นทาง เห็น เห็นอะไรไหม เขาถามเสียงสั่น เพื่อนคนอื่นมองตาม แต่ก็ไม่เห็นอะไร นอกจากความมืดมิด เห็นอะไรของแกวะ เพื่อนตอบ แต่หลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็ได้ยินเสียง เสียงกระซิบแผ่วเบา ก้องอยู่ในความมืดมิด เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีใครกำลังเรียกชื่อพวกเขา ทีละคน ทีละคน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น รู้แค่ว่ารุ่งเช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบพวกเขานั่งหมดสติอยู่หน้าสุสาน ดวงตาเบิกโพลง จ้องมองไปยังความว่างเปล่า และไม่มีใครกล้ากลับเข้าไปในสุสานนั้นอีกเลย ใครที่คิดจะลองดี ระวังตัวไว้ให้ดี เพราะบางที ความลับที่ถูกฝังไว้ ก็ควรจะถูกทิ้งไว้ตรงนั้นตลอดกาล